ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำวันจันทร์ที่สิบไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบหกนะในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามแล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยอาจารย์ก็จะมีความยินดีทุกครั้งเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะชาวราศีเมษนะดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระศุกร์ณตอนนี้วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ เอ่อมังราศีมังกรนะครับโอเคตอนที่เข้าไปเนี่ยในช่วงของวันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ยังคงเสวยโจโลฤกษ์อยู่ซึ่งเป็นฤกษ์เกี่ยวในเรื่องของการต่อสู้แข่งขันการวางแผนแข่งขันลักษณะต่างๆนะถือว่าให้คุณกับดวงชะตาแล้ว ดาวพระศุกร์ตรงนี้ได้ตำแหน่งนะอุดมเกณฑ์สำหรับชาว ประเภทสัตว์สี่เท้าเขาเรียกว่าปัสสาวะเกณฑ์นะก็ถือว่าการเงินของเราเนี่ยจะเกิดจากการงานนะก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าผ่านเลยนะก็เรื่องของการเงินไม่มีปัญหาอะไรนะเวลาดาวเจ้าเรือนกระดุมพระไปอยู่ในเรือนของกัมมะก็ทำงานแล้วได้เงินนะแล้วงานเยอะงานมากงานดกทำงานอะไรเนี่ยประสบผลสำเร็จคำว่ากระดุมพระยังแปลว่ามากด้วยนะก็มีความสำเร็จมากเกี่ยวเรื่องของการเงินที่เกิดจากการงานในลักษณะต่างๆก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตาสำหรับชาวราศีเมษถ้าถามว่าการเงินเนี่ยดีไหมต้องบอกว่าดีเลยนะในช่วงของสัปดาห์นี้ยังคงไปได้อยู่ไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวเรื่องของการเงินนะเอาละต่อไปเรามาดูในเรือนของความรักนะครับความรักก็เหมือนกันนะดาวเจ้าเรือนปัตตนิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ยจะค่อนข้างที่จะให้คุณกับดวงชะตาและได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะสำหรับคนที่เป็นโสดคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเจอเพื่อนจากสายงานระบบงานหรือเครือข่ายงานคล้ายๆกันนะหรือบางคนก็เกิดจากการทำให้มันมีทำให้มันเป็นเพราะคำว่ากรรมะเนี่ยมันแปลว่าการกระทำความรับผิดชอบนะถ้าเราชอบใครอะไรยังไงเนี่ยเราก็ต้องนะอยู่เฉยๆเนี่ยมันอาจจะ ไม่ไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปหาอะไรเงี้ยได้แล้วดาวพระศุกร์เองได้ตำแหน่งถึงอุดมเกณฑ์แล้วได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วยนะราชาโชคยังอยู่ตรงนี้ตรงข้ามก็เป็นเทวีโชคก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณเรื่องของความรักเรื่องของอะไรยังไงก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ให้คุณนะนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับชาวราศีเมษนะก็ถือว่า ถือว่าดีนะผมมองว่าถึงมองว่าผ่านเลยตั้งแต่วันจันทร์นะไปจนถึง วันอาทิตย์เลยนะถือว่าโอเคผ่านไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเกี่ยวเรื่องของความรักหรือบางท่านเนี่ยนะครับมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของคู่คู่ครองบ้างนิดหน่อยด้วยอิทธิพลของดาวพระเสาร์เนี่ยที่มากลุ่มนะก็ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์นะหรือทำให้คิดมากบางคนเองก็อาจจะคิดเยอะคิดมากเกี่ยวเรื่องของคู่ครองเหมือนกันนะบางครั้งก็ มีเงื่อนไขในชีวิตค่อนข้างเยอะเช่น คนที่จะเข้ามาต้องหล่อต้องรวย <laughs> ต้องมีเงินเก็บในบัญชีเท่านี้ต้องเรียนจบเท่านู้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าก็เป็นจังหวะยากนะที่เราจะเจอแต่ถ้าถามว่าในเรื่องของคู่ครองในช่วงนี้ของชาวราศีเมษเนี่ยนะถ้ามีใครเข้ามาแล้วเราคุยหรือเรา spark ได้หรืออะไรได้เนี่ยผมก็มองว่าก็สามารถคบคบค้าได้เพราะดาวอยู่ในจังหวะที่ดีดีมากๆเลยนะดาวพระเสาร์เป็นเกษตรดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ลักษณะประมาณนี้และยังมีดาวพระดาวพระพุธก็ยังคงอยู่ด้วยนะนะพระพุธก็ยังอยู่ก็ตรงเนี้ยผมมองในเรื่องของความรักในเรื่องของการเงินเนี่ยมาพร้อมกันสำหรับชาวราศีเมษในช่วงสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะครับดาวพระเสาร์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเนาะการงานเนี่ยเป็นเกษตรมากลุ่มกับดาวเจ้าเรือนการเงินกลุ่มกับดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ต้องบอกในช่วงของสัปดาห์นี้นะเป็นจุดที่ให้คุณและดาวพระเสาร์เองตอนนี้เสวยภูมิปโรแห่งฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคง ชาวราศีเมษคุณมีเกณฑ์ที่จะจับงานใหญ่นะที่สามารถทำครั้งนี้แล้วได้รับผลต่อเนื่องในอนาคตอย่างยาวนานเช่นไปสัมปทานเกี่ยวเรื่องนู่นนี่นั่นไปประมูลหรือไปอะไรก็แล้วแต่ นะการกระทำในช่วงนี้ของชาวราศีสามเอ่อชาวราศีเมษเนี่ย จะบ่งบอกไปถึงในอนาคตเบื้องหน้านะครับก็มีอะไรก็ขอให้ทำเต็มที่แล้วคุณเองก็จะ ประสบผลสำเร็จนะครับรอบด้านก็ต้องบอกว่าในช่วงของ สัปดาห์นี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะสำหรับชาวราศีเมษก็จะเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตามากๆเลยนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละรวยๆเฮงๆปังๆนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับตามรหัสพร้อมเพย์ข้างหน้าอาจารย์ก็จะกราบขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับนะเอาล่ะขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัย นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยที่เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
คร